เรามาทานอาหารที่ศูนย์อาหารนครชัยนะครับแต่ผมจะมีร้านประจำอยู่ร้านรู้สึกว่าอร่อยนะครับผม ร้านประจำประจำมาเปิดไหมอ้าววันนี้เปิด นะแต่ผมจะมาสั่งกับข้าวอะไรดีเอ่ย อ่า เมนูกับข้าว อืม อ่าต้มยำกุ้งห้าสิบบาท อันนี้สั่งต้มยำกุ้งกัน อ่า เอาเป็นปลาหมึกผัดผงกะหรี่ เอาเป็นปลาหมึกผัดผงกะหรี่ราดข้าวนะ ราดข้าวแล้วก็เอา ต้มยำกุ้งชามนึง ครับ โอเคครับเดี๋ยวมานั่งรอกัน เรานั่งไหนดี แล้วสั่งน้ำอะไรดีไหม อืม สั่งน้ำปั่นนะ น้ำปั่นผลไม้ คนขายอยู่ไหม มีกาแฟสดด้วยเอสเปรสโซ่ปั่น เอาน้ำปั่นผลไม้ดีกว่า มีอะไรปั่นเอา ปั่นกล้วยแล้วกัน นะ สั่งปั่นกล้วยนะครับ แล้วก็รอสักครู่ นะครับ นั่งสบายๆตรงนี้แหละ ครับ ศูนย์นครชัยอาหารไม่แพงนะครับเพื่อนๆที่ว่าจะเดินทางไปสายอีสานก็ มาขึ้นที่ ศูนย์นครชัยจะสะดวกกว่า แล้วก็เวลาเรียกแท็กซี่นะครับ ถ้าไปช่วงประมาณสัก สักทุ่มหนึ่งนะฮะ หกโมงเย็นนะครับไปแล้วครับหกโมงเย็นไปถึงประมาณสามสี่ทุ่มนี่นะแท็กซี่ไม่มารถติด ยิ่งช่วงนี้นะมีการก่อสร้างอ่า ก่อสร้างทำถนนแล้วก็สะพานลอยอยู่นะครับที่หมอชิดแล้วก็เป็นช่วงสงกรานต์ยิ่งลำบากใหญ่นะครับ การเดินทางที่เข้าหมอชิด นะขึ้นรถนี่ลำบากมากนะครับ ฉะนั้นผมแนะนำให้คือ มาซื้อตั๋วที่นครชัยดีกว่า นะครับเพราะว่าสะดวกรถแท็กซี่ก็มานะครับถ้าคุณไปหมอชิดแท็กซี่จะไม่ไปถ้าไปเขาจะเหมาคุณ ครับ อาหารที่นี่ก็อร่อยนะครับ รสชาติใช้ได้ ก็มีสองร้านนะครับ มีร้าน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 แรกร้านที่สองแต่ผมชอบกินร้านที่สองมากกว่า อ่าร้านที่สองรู้สึกจะอร่อยกว่าครับนะแต่ร้านเล็กร้านร้านร้านแรกนี่เป็นร้านเก่าแก่นะฮะแต่ก่อนนี้เขาจะอยู่ตรงข้างๆเอ่อ เป็นเป็นเพิงไม้ครับ ขายอยู่ข้างๆอยู่ท่านคร ข้างๆเอ่อตรงข้ามกับท่านครชัยอยู่ ปัจจุบันท่านครชัยได้ปรับปรุงเป็นที่จอดรถแล้ว นะ ยี่สิบ มาครับยี่สิบบาท ปั่นกล้วยป่ะครับ ครับ มาแล้วครับปั่นกล้วยนะครับ อืม นะ กล้วยปั่น ไว้ทานกาแฟก็ทานกล้วยปั่นดีกว่า ทานแล้วก็ชื่นใจ สักครู่นะครับทานรอทานข้าวนะครับ ที่สั่งไว้